สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับมาติดตามการทำงานที่นี่ครับบ้านหนองหินดาดตำบลสะว่านพญา อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาที่แห่งนี้ครับเขาปลูกข้าวโพดสายพันธุ์แปซิฟิกสามสามเก้าปรากฏว่าเจ้าของไร่ข้าวโพดเขาปลูกไปได้ขึ้นมาแค่คืบครับโอ้โหครับ ไม่น่าเชื่อหนอนแมลงล่อกันซะนัวเนียใบแดงเตรียมตัวตายได้เจ้าของครับไปเจอกับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอ ให้บอกว่ามาฉีดพ่นคู่หูสิฉีดไปฉีดมาครับสองวันปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเป็นอย่างไรมาติดตามกับไร่ข้าวโพดแห่งนี้ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่เจ้าของไร่ข้าวโพดแห่งนี้แนะนำตัวด้วยครับ
ผมประสิทธิ์เลือดกระโทกครับ
เป็นเจ้าของไร่ข้าวโพดแห่งนี้
ของไร่ข้าวโพดแห่งนี้ครับ
โอ้โหอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีชื่อไหมครับ
ชื่อทองดีเสียวงครับ
อ่าทำไมถึงพาผมมาให้รู้จักกับเจ้าของไร่ข้าวโพดแห่งนี้ครับ
พอดีเข้ามาเจอปัญหาของเกษตรกร
เป็นยังไงครับ
มันเป็นหนอนเป็นโรคใบแห้งใบลา
อ๋อ
ก็เลยเอาคู่หูมาให้ฉีด
นั่นแน่เอาละครับตอนนั้น พี่ประสิทธิ์ดีกว่าผมขออนุญาตเรียกพี่ประสิทธิ์นะครับพี่ประสิทธิ์ครับตอนที่เราปลูกข้าวโพดไปเนี่ยนี่มันมีทั้งหมดกี่ไร่กันครับเนี่ย
ครับครับครับ ที่มันมียี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบไร่ที่ปลูกข้าวโพดนี่นะ
ข้าวโพดไม่ไม่ข้าวโพดเก้าไร่ครับ
อ๋อนี่ที่เราปลูกข้าวโพดที่เก้าไร่
เก้าไร่ครับ
ข้าวโพดแห่งนี้นะครับเราปลูกไว้เก้าไร่
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราก็ปลูกมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยปีนี้ปลูกมากี่ครั้งละ
สี่ครั้งครั้งที่สี่ครับ
นี่ครั้งที่สี่นะ
ครับ
เราเริ่มปลูกครั้งที่สี่เนี่ยเมื่อไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดเดือน
มีนามีนาครับ
สองห้าหกเจ็ด
ครับ
แล้วเราปลูกไปอ่ะปลูกไปได้กี่วัน
ประมาณอาทิตย์แหละครับ
อาทิตย์หนึ่งมันขึ้นมาขนาดไหน
พอติดแสงหน่อขึ้น
แทงหน่อขึ้นมา
พอบ่ายบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยครับ
ไปสองไปสามก็ประมาณคืบหนึ่ง
ครับประมาณนั้นคือ
ประมาณคืบหนึ่ง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
หนอนครับหนอนกิน เหลือแต่ที่กลางแต่อะไรเลย
อ๋อเหรอ
ครับ
หนอนมันมากิน
หนอนครับ
มันก็เกิดเป็นกิ่งเป็นก้าน
ที่ การ
โดนหนอนแทะหมดเลย
หนอนแทะมดเลยครับ
แล้วเราคิดยังไง
ก็ เห็นยาตัวไหนจะดีไว้พอดีเขามาก็เลยถามเขาเออเลยเอามีเนี่ยลองกันนี่ที่ว่าเออเอาก็เลย
อ๋อ
ก็เลยเอาคู่หูมาให้ใช้
เอาคู่หูมาใช้ดูลองดูดูที่ว่าเอาพอใช่มันก็คือเห็นผลเลยครับเพราะที่ได้สองสามวันมันก็ขึ้นยอดขึ้นนั่น
เหรอ
ครับ
ฉีดได้สองสามวันจากการที่ว่าเราจะไถทิ้ง
ครับจะไถทิ้งอยู่เนี่ย
ที่ปรึกษามาบอกว่าเอาคู่หูไปใช้
ลองคู่หูใช่ดูที่ว่ามันทุกที่มันจะ ขึ้นได้ดีว่ะก็เลย
แล้วก็เกิดเป็นยอดขึ้นมา
ยอดขึ้นมาครับ
แล้วเรา
เลยก็ฉีด บ่อยที่นี่ก็เลยฉีดสองสามวันก็ฉีดทีหนึ่ง
เหรอ
ครับ
สองสามวันฉีดทีสองสามวันฉีดที
ครับ
ตอนที่เราปลูกวันที่ยี่สิบแปดมีนาถูกไหมครับ
ครับ
หกเจ็ด ปัจจุบันเนี่ยมันอายุได้สักกี่วันแล้วครับเนี่ยหรือประมาณ
ก็
มีนาเมษาพฤษภาสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนนั่นแหละ
แล้วเนาะ ข้าวโพดเราจะเก็บเกี่ยวตอนไหน อีก
อีกประมาณอีก
เดือน
เดือนกว่าแหละเดือนกว่าแหละครับ
มัน กำหนดมันร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันเนี่ยกำหนดมัน
ก็ประมาณอีกเดือนหนึ่งสิ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับประมาณอีกเดือนน่ะ
ตอนนี้ อีกเดือนหนึ่งตอนนี้ ที่เราเห็นว่าพอมันรอดขึ้นมาแล้วเนี่ย เรา เห็นอะไรแตกต่าง
มันก็ภูมิใจเห็นว่าเอาบางที่ต้น บางต้นก็สองฟักครับ
เอาเหรอ
ครับแต่ก่อนผมเห็นแต่ฟักเดียวนะที่ ชุดแรกๆมา
เอาเหรอ
ครับ
อันนี้
นี่มาเห็นสองฟักอ้าวทำไมมันมีสองฟักว่ามันพันธุ์ไหนให้อีกเว้ยนี่ว่ากลัวเขาจะไปเปลี่ยนแปลงพันธุ์ไหน
เอาเหรอ
ครับ
แต่ว่าเราเคยปลูกมาเนี่ยตอนที่ยังไม่เคยใช้น่ะก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยแปลกขึ้นมาตรง
โอเค แปลกที่มันมีสองฟักนี่แหละครับ
มีสองฝัก ซึ่งปกติต้นละหนึ่งฝัก
หนึ่งฟัก
อ๋อนี่สองฝัก
ถึงใหญ่ได้ก็
เออ
ต้นละสองหนึ่งฟักหนึ่งฟักครับ
เหรอครับและอะไรแตกต่างอีกครับนอกจากที่เมื่อก่อนที่เรายังไม่ใช้คู่หู
ครับ มันเขียวไอ้ใบเขียวมันนี่ครับเขียว
เขียวทนเขียวทน
ทนนี่ มันไม่นวลถ้า
เราจะทนจะทนต่อโรค
ชุดแรกที่ผมไม่ไม่ใช่ยาตัวนี้มันสีนวลนวลครับเขียวแต่นวล
คำว่านวลนี่ก็หมายความว่าไอ้นี่มันเขียวเข้ม
เขียวเข้มครับ
ไอ้เมื่อก่อนเนี่ยคำว่าเขียวนวลคือมีออกเหลืองผสม
มันเหลืองเออนั่นแหละครับ
เขาเรียกว่ามันนวลตาขึ้นเพราะมันมีสีเหลืองผสมอย่างนี้ไหมครับ
นวลนวลตาขึ้นครับ นั่นแหละครับ
ดังนั้นก็หมายความว่าสิ่งที่เราเห็นชัดคือ ปาฏิหาริย์ของมันมีสองเรื่องถูกไหมครับ
ครับ
เอ้ยสามเรื่องแล้วสิ เรื่องแรกก็คือว่าต้นที่เราจะไถทิ้ง
ไถที่มันมันมีใบงอกขึ้นรัดขึ้นได้
กลับมีใบงอกขึ้นมา รัดขึ้นมา
ครับ
แทงยอดขึ้นมา
ตอนยอดขึ้นมาได้
เรื่องที่สองก็คือเห็นฝักประหลาดใจ
เออ
ว่าทุกทีมันก็ต้นละหนึ่งฝัก
ทุกนี้มันต้นหนึ่งหนึ่งฟักนี่มันมีสองฟักเออ
ตอนนี้มาเป็นสองฝัก เรื่องที่สามใบ ซึ่งปกติทั่วไปเราปลูกมาสี่ครั้ง
ครับ
ครั้งนี้ใบเขียวเข้ม
ใบเขียวเข้มครับอันนี้
ไม่ออกออกทาง
ไม่ไม่ไม่นวลไม่ไม่เขียวเหลืองไม่เขียวเหลือง
เขียวเขียวเหลืองนะฮะอ่านวล เอาละครับท่านที่เคารพครับมาถึงตรงนี้ ผมอยากจะสอบถามต่อครับเห็นแล้วความเป็นเปลี่ยนแปลงปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ทุกปีทุกครั้งเราปลูกมาสี่ครั้ง
สี่ครั้งนะครับ
เก้าไร่เนี่ย ครั้งที่หนึ่งเราได้กี่ตันครับ
ครั้งที่หนึ่งได้สิบสามตันครับ
ครั้งที่สอง
ฟักดีใหญ่ๆด้วยนะแต่ว่าได้สิบสามตัน
ฝักดีใหญ่ได้สิบสามตัน
ครับ สิบสามตัน
ครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สองได้สิบห้าตันครับ
อันนั้นเรายังใช้เคมีอยู่นะ
อย่างเคมีครับ
ครับครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามได้สิบสี่ตัน
สิบสี่ตันก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอยู่อย่างนี้
ครับ
ครั้งนี้
ก็ยัง จริงๆสังเกตดูพวกหมู่กันทั้งที่เขาปลูกรอๆนี่เขาจะได้ลดลงลดลงไงชุดสองเขาก็ได้ลดลง แต่ของผมมันได้ขึ้นเพิ่มเนี่ยเอาเพิ่มได้ยังไง
อ๋อ อันนั้นเพราะว่าเราเราใช้เคมีถูกไหมครับ
เราเรียกในเคมีตอนนั้นเรียก
แต่ปีนี้เรามีส่วนของคู่หูมาช่วย
ปีนี้ส่วน ครับคู่หูมาช่วยเลยครับปี
ถ้าดูตามนี้
มันจะพิษแปลกกว่ากันหน่อยเลย
ล่ะ
ครับ
คาดการว่า
คาดการณ์เนี่ยอาจจะได้สิบห้าตันหรือยังไงเดี๋ยวอาจจะได้
เพราะมันจะตายไปอยู่แล้ว
ครับ
มันยังฟื้นคืนขึ้นมา
ครับ
และยังมีสองตัน
นะ
ตอนนี้ปีนี้เราจะมาดูกันที่อะไร
คอยดูผลผลิตนะครับ
ครับ
อืม
เราได้ดูฝักดูอะไรแล้วมันมีความแน่นมีอะไรไหม
มันก็ยังอันนั้นอยู่หรอกครับ
ยังดูไม่ออกเนาะ
ยังดูไม่ออกหรอกครับ
เพราะมันยังไม่เข้าฝักดี
ยังไม่เข้าฟักเบิ่งฟุบออกเบิ่งไม่ออกเบิ่งอย่างนี้ยังมีอยู่ครับ
โอ้โห
มัน
คือตอนเนี้ยที่ผมดูได้เนี่ยก็คือเป็นไปตามที่พูดเลยถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าโอกาสที่มันจะได้สิบห้า แล้วถ้ามาเกิดว่าคราวเนี้ย เราเพิ่มเติมพ่นให้ถี่ขึ้นเนี่ย น้ำหนักฝักมันจะเพิ่มขึ้นไหมถ้าตามความคิดของเรา
อาจ ก็ ก็คือจะหนักกว่ากันนั่นแหละครับผลผลิตก็จะได้ดีกว่ากัน
มันจะแน่นขึ้นปะ
ครับแน่น
เพราะว่าถ้าผลของมันฝักของมันนะครับมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกำไรเราก็เพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นที่ปรึกษาควรจะบอกเขาว่าให้ทำอย่างไรครับให้ฉีดให้
ที่ขึ้น
ถี่ขึ้น
<laughs> และเพิ่ม
เพิ่มผลิตผล
อ่า ใช้ให้เรียกว่าทีแต่อาจจะผสมเท่าเดิม
ใช่
แต่ทีหน่อยเป็นสามวันครั้งสามวันครั้งเพื่อเร่งให้น้ำหนักฝัก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
ที่ปรึกษาช่วยพูดตรงนี้ให้เขาฟังด้วยตัวเองดีครับ
คือใช้คู่หูมหัศจรรย์นะ น้ำหนัก จะเพิ่มขึ้นจากที่ เคยทดลองด้วยตัวเองจากกิโลหนึ่งเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นกิโล สามขีด ขึ้นมาอย่างน้อยๆก็มีสองหรือสามขีดต่อหนึ่งกิโล
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ครับ
ที่ปรึกษาเตือนขนาดนี้และยังจะมานิ่งนอนใจ ช่วยบอกความไม่นิ่งนอนใจของเราให้กับเพื่อนพ้องได้ฟังด้วยนะครับว่า เราไม่นิ่งนอนใจเพราะเรามาเจอความปาฏิหาริย์อย่างไรบอกเพื่อนพ้องที่ปลูกข้าวโพดแบบเราด้วยครับ
ที่นี่ผมก็จะฉีดบ่อยๆแล้วครับฉีดให้มันได้ผลผลิตให้มันเต็มที่ ที่มันจะได้สิบห้าตันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วดีอย่างหนึ่ง
ครับ
คือใช้คู่หูตัวเนี้ยมันลดต้นทุนในการใช้
ลดต้นทุนนี่แหละ
สารเคมีลง
อ่า
ครับ แล้ว
สารเคมีก็จะลดลงเลยเดี๋ยวผมลดลงเลยเดี๋ยว
สารเคมีลดลง
ผมถามจากปากได้ไหมครับพี่สิทธิ์ครับ
ครับ
ตอนที่เรามาใช้คู่หูเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้เคมีใช่ไหมครับ
เคมีครับ
แล้วเคมีเราใช้ยังไง
ก็
มันมันจำนวนราคามันเท่าไหร่
เคมีก็
เก้าไร่เนี่ย
เก้าไร่เมื่อ สามถุงครับ
สามถุงกี่บาท
ถุงละพันกว่าตอนนั้นเนาะ
หมดหมดไปสามพัน
พันกว่าพันสองพันเอสอะไรตรงนี้
ก็หมดไปสักสี่พันเอา
สี่พันนั่นแหละ
เอาสี่พันนะ
ครับ
และปัจจุบันมาใช้คู่หูเนี่ยในขณะเนี้ยผ่านมาสองเดือนเนี่ย
พัน
เราใช้งบประมาณเฉพาะคู่หูเนี่ยไปเท่าไหร่แล้ว
ชุดเดียว
ชุดเดียวอยู่เลยครับ
ชุดเดียวมากี่บาท
พัน
อ่าพันหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยพันหนึ่งร้อยครับ
โอ้โหท่านที่เคารพครับ นี่อีกเดือนเดียวจะเก็บแต่ว่าใช้มาชุดเดียวหมดแล้วยัง
ชุดเดียว ชุดเดียวครับ หมดแล้วครับ
จะเริ่มใหม่เพราะตอนนี้ต้องเร่ง
เริ่มใหม่ ครับ
สะสมแป้งถูกไหมครับ
ครับเดี๋ยวจะจะ
เพิ่มน้ำหนัก
เอาสั่งเอาเลยเลย
เอาเลยล่ะภูมิใจจริงๆนะครับ
ภูมิใจ มันได้ผลเลยเห็นผลเลยครับ
โอ้โห เห็นผลแล้วนี่พูดกันแบบธรรมชาติ
ทำมาแต่ตรงๆเลยครับ
ตรงๆนะครับเราไม่ได้มาปั้นแต่งกันเพราะว่านี่คือผู้ที่ใช้จริงแล้วก็บอกกล่าวกันจริงที่ปรึกษาก็มาเน้นย้ำว่าควรใช้เพิ่มขึ้นอย่าไปเสียดายครับ
ใช่
เพราะว่ามันสะสมแป้ง
ครับ
เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักถูกไหมครับ
นี่
ใช่ครับ
และที่สำคัญพอใบเขาเขียวเข้มเขาก็ทำงานของเขาทำให้อาหารในฝักอ่ะมันมากขึ้น
ครับ
ใช่
ตอนนี้เวลาขายมันก็ได้น้ำหนักถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้คิดอย่างผมไหม
น้ำหนักมันก็จริงครับ
ก็ต้องคิดอย่างนี้อยู่แล้ว
น้ำหนัก ครับ
เพราะเกษตรกรก็อยากได้น้ำหนักมาก
ก็อยากได้น้ำหนัก
เม็ดใหญ่
ดีเม็ดใหญ่เม็ด
ใช่
เม็ดแน่น
สมบูรณ์
สมบูรณ์อาเฮา
เหลืองเหลืองต้อย <laughs> ถ้านวลนวลมันก็ไม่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 สมบูรณ์หรอกครับดูเม็ดเลย
ครับ ครับนั้น
ต้อง
ท้ายที่สุดครับผมอยากให้ที่ปรึกษาครับได้บอกพี่น้องที่ปลูกข้าวโพดด้วยกันใน เขตคอนบุรีแห่งนี้ครับเขาจะได้
ตำนี้ก็ซื้อหมดแล้วนะไอ้เนียมมันเลยใช่กันเนาะ
เลยครับอ้าวที่ปรึกษาช่วยบอกเพื่อนพ้องที่กำลังดูคลิปนี้ด้วยครับ
คือ อยากให้เกษตรกรที่ลงทุนเยอะๆหันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์มันจะได้ลดต้นทุนในการ ทำเกษตรกร ได้เยอะมาก
ครับ
แล้วผลผลิตจะได้มาเพิ่มขึ้นเยอะ อยากให้ มีเงินใช้กันเยอะๆครับ
แน่ สั้นๆจากหัวใจเกษตรกรต่อหัวใจเกษตรกรครับเชื่อมต่อกันด้วยพลังใจที่เรียกกันว่าเกษตรกรไทยยั่งยืนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตของท่านมีแต่ความสุขครับและนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับในการปลูกข้าวโพดนะครับเลี้ยงสัตว์ทำให้พลังของเกษตรกรนั้นขยับเขยื้อนเคลื่อนไปลดต้นทุนแน่นอนครับเพราะออกจากปากเกษตรกรตัวจริงครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ได้มาให้พลังใจแก่เกษตรกรทั่วประเทศเพื่อที่จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตความยั่งยืนครับให้อยู่ไปนานๆนะครับความรักของเกษตรกรกับคู่หูมหัศจรรย์สามเกลอบอกตรงๆว่ารักนะบอกให้วันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ